Ladies and gentlemen, welcome back to the champion Muay Thai ตัดเชือก
คู่ที่สี่ของเรานะฮะรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากจังหวัดอุบลราชธานี สังกัดค่ายรุ่งอุบลยิม
Alright, ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Ubon Ratchathani province. He's running at Rung Ubon Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Rung Ubon So Si True. Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Ubon Ratchathani province. Ladies and gentlemen, รุ่งอุบลโสซีทรู
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ สังกัดค่ายเชียงใหม่มวยไทยยิม ดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม
And his opponent in the red corner, another Thai warrior. He representing Chiang Mai province. He's running at Chiang Mai Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for วุฒิเดช อูนิคมน่านท่าวังผา Ladies and gentlemen, introducing your Thai champion. He representing Chiang Mai province. He's running at Chiang Mai Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, วุฒิเดช อูนิคมน่านท่าวังผา
ยังครับท่านผู้ชมครับยังมันไม่พอครับ มาตามต่อในคู่ที่สี่ของรายการกันต่อครับ กับพิกัดน้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินเนี่ยได้รับฉายาว่า นี่นะครับราชาแชมป์มวยรอบครับของประเทศไทยเลยครับ เพราะว่าเขามีดีกรีแชมป์เป็นถึงแชมป์มวยรอบเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยหลายเส้นที่สุดครับ
เรียกว่าถูกโฉลกครับ นัดไหนชิงแล้วไม่ค่อยจะพลาดคนจริง
ซึ่งวันนี้เจอกับวุฒิเดช อู่นิคมน่านท่าวังผาครับนักชกดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกครับจากจังหวัดเชียงใหม่ ทางด้านรุ่งอุบล อีมิเนนแอร์หรือว่าเดิมก็คือรุ่งอุบลรุ่งอุบลยิ้มนะครับไฟนี้มาใช้รุ่งอุบลสอซีทรู ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเสี่ยหมูลาดพร้าวครับ เจ้าของบริษัท ซี ทู Wedding ครับ ซึ่งเป็นบริษัทรับจัดงานแต่งงานทั่วประเทศครับ
คนหรือจริงจะแต่งงานก็ต้องใช้บริการได้นะครับ
ถ้ามีส่วนลดก็จะดี <laughs> เอาละครับ รุ่งอุบลหรือว่านายอภิเชษฐ์สายเคนครับ นักชกจากตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในวัย สามสิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรครับ จากรุ่งอุบลยิมครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้เจอกับทางด้านเจ้าวุฒิเดชนายพุทธิชัย กติกาโชคสกุลครับ จากอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่วัย ยี่สิบ ปีครับ เป็นนักชกรุ่นน้องเลยครับ ที่กำลังมาแรงเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมมาเลยครับ ยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ลุงอุบลนี่เป็นเด็กจากอุบลราชธานีครับแต่ปัจจุบันไปมีครอบครัวอยู่ที่อุตรดิตถ์ครับแต่งงานอยู่ที่อำเภอลับแลครับ ก็เรียกว่าอยู่ภาคเหนือด้วยกันครับตอนนี้สถานที่ฟิตซ้อม
นี่ครับ พยายามจะเล่นของหนักเลยครับทางด้านรุ่งอุบล
นะครับวุฒิเดชก็เดินหน้าเข้าไปหาก่อนครับ ก็มั่นใจในความสดครับวุฒิเดช หลังจากได้แชมป์มาก็ฟอร์มมาสะดุดในไฟต์ล่าสุดครับแพ้คะแนนคมเพชรสอนาแคไป
ผมได้มีโอกาสสอบถามครับวุฒิเดช ก็บอกว่าได้ชื่นชอบเจ้ารุ่งอุบลนะครับ เคยดูฮะเคยติดตามผลงานแล้วก็ชื่นชอบตัวพี่ด้วยวันนี้มีโอกาสได้เจอกับนักชกรุ่นพี่รายนี้ด้วยตัวเองเนี่ยไม่จะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ
ครับผม ก็ครับดูความภูมิใจครับแพ้ชนะนี่ได้ชกกับนักชกระดับเป็นวีรบุรุษเป็นไอดอลก็ได้ว่าเป็นเกียรติครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ซึ่งวันนี้ก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าทางด้านเจ้าวุฒิเดชค่อนข้างสดครับกรรมการยอดยิ่งเกษรมาลาเรียกมาเตือนเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้ต้องเล่นเกมมาครับสายไปก่อนครับวุฒิเดช ใช้ความสดให้เป็นประโยชน์ครับพยายามเติมด้วยแข้งซ้าย
สามสิบสองปีแต่ดูมัดกล้ามดูกล้ามเนื้อของเจ้ารุ่งอุบลครับพี่น้อยครับ เนื้อตัวยังเปรี้ยอยู่ครับ
อ๋อเรียกว่าอายุเด็กเป็นเพียงตัวเลขครับอยู่ที่วินัยอยู่ที่ระเบียบการฟิตซ้อมครับคุณจริง
พยายามจะถีบด้วยซ้ายครับแล้วหมัดหนึ่งสองเอาเป๋เลยครับนี่แหละครับของดีจากอุบลราชธานีครับ
นี่แหละครับแม่แกต่อยหมัดคมครับรุ่งอุบล จังหวัดเลาะเล็มนี่ใช้ได้ครับนักชกรุ่นพี่จากอุบลราชธานีครับ
ต้องบอกว่า มาจากแคมป์ Eminent Air ไม่ว่าจะเป็นชุดเดียวกับเขาเนี่ยสถานฟ้าหนึ่งเทพจอมโหดโอ้ประกายเพชรชุดนี้เนี่ยระดับประเทศทั้งนั้นครับ
ครับแล้วก็ สิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นมวยที่ใช้อาวุธหมัดได้ดีครับ เรียกว่านาทีขับขันนี่เติมได้ตลอดครับหมัดจากนักชกรุ่นนี้ครับ
นี่ครับฉากวนออกมาด้านซ้ายมือตัวเองครับแล้วพยายามจะเติมด้วยหมัดครับรุ่งอุบลถูกจับในตีมาก่อนจากวุฒิเดชครับ
เอาละครับวุฒิเดชหลังจากที่วูบไปในช่วงกลางยกตรงนี้ก็มาเร่งเอาคืนครับช่วงท้ายยกต้องเดินเกมเร็วกว่านี้ครับ
ขวาจากรุ่งอุบลครับ เจอซ้ายจากวุฒิเดชนี่ครับต้องโต้ตลอดครับชนะวุฒิเดช การ์ดต้องสูงครับการ์ดตกไม่ได้แล้วครับ
นี่แหละครับจะไปลอยหน้าเราตามไม่ได้ครับเอาละครับจับในมาจากวุฒิเดชเหน็บซ้ายได้เบาๆหนึ่งดอกครับ
ขยับเดินหน้าต่อครับวุฒิเดชจิ้มด้วยซ้ายบ้างครับ รุ่งอุบลพยายามจะออกหมัดหนึ่งสองพยายามจะทุบท้องอีกที อะไรครับในช่วงปลายยกแรกแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ
The Champion Muay Thai.
ท่านผู้ชมครับคู่ค้ำของรายการครับรุ่งอุบลสอซีทรูครับ หรือว่ารุ่งอุบลอีมิเนนแอร์ครับกับทางด้านวุฒิเดชอู่นิคมน่านท่าวังผา นักชกจากเชียงใหม่ครับ แม่มุมน้ำเงินเนี่ยเป็นเด็กจากอุบลซึ่งก็มี พี่เลี้ยงวันนี้ก็เป็นชาวอุบลเหมือนกันครับนั่นก็คือศิริศักดิ์กอเกษานนท์ครับ คู่ถัดไปท่านผู้ชมครับเอาโกโกจากประเทศพม่าจะเปิดศึกปะทะกับก้าวกรัตสอศักดิ์สยาม อดใจรอนิดเดียวครับยกแรกที่ผ่านมานั้นมีโลกวูบให้เห็นแล้วเหมือนกันครับทางด้านวุฒิเดช
เอาละครับยกนี้ต้องเดินเกมเร็วขึ้นวุฒิเดชอ่าแล้วครับขวามาก่อนจากรุ่งอุบลแม่จับเข้าไปลูกนี้นี่หมุนติ้วติ้วครับทางด้านวุฒิเดชครับ
ขวามาจากลูกบอลแม่ชิงจังหวะเข้าทำก่อนครับแล้วถีบซ้ายเอาคืนได้แข้งเลยครับทางด้านวุฒิเดช
นี่นะครับซ้ายกับขวาครับจังหวะใครแม่นกว่ากันครับ วุฒิเดชเดินหน้าลุยอีกครั้งซ้ายเข้ามาติดบังจับในได้เด้งเข้าขวาเข้ามาจากวุฒิเดชครับเอาละครับมีเติมซ้ายเติมขวาเข้ามาหา
โอ้ยโดน tackle ทิ้งเลยครับ จากทางด้านรุ่งอุบลรุ่งอุบลเนี่ยเป็นเด็กจากอุบลจริงครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไปปักหลัก อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ถือว่าเป็นภาคเหนือเลยครับ
ครับผมอยู่ที่อำเภอลับแลครับก็มีอาจารย์ปอนครับเป็นคู่ชีวิต
ก็ แล้วก็มีลูกสาวด้วยครับน้องแชมเปี้ยน
น้องแชมเปี้ยนน้อง TheChampion ครับน่ารักน่าชังครับ
รู้สึกว่าไปสร้างครอบครัวครับแล้วก็เปิดยิมมวยชื่อว่ารุ่งอุบลยิมครับครับขวาจากรุ่งอุบล
นี่ครับใช้จังหวะเก็บตกครับชกละเอียดครับวันนี้รุ่งอุบลไม่บุมบามไม่ เร่งจนเกินตัวครับซ้ายมาจากวุฒิเดช จะเดินก็ยังติดติดขัดขัดกับวุฒิเดชต้องหาความลงตัวให้มากกว่านี้ครับ
ครับเด้งด้วยขวากับวุฒิเดช ตั้งไว้กรรมการยอดยิ่งต้องรีบแยกเลยพอตีกันไม่ได้เนี่ยต้องตั้งเกมกันใหม่ครับ
ครับจับในแล้วเสียบซ้ายครับทางด้านรุ่งอุบล เสียบแล้วล็อกเอาไว้ก่อน แม่ตีไม่ได้ก็กันเอาไว้ก่อนครับรุ่งอุบล ส่วนวุฒิเดชก็พยายามเดินเข้ามาหาครับ
ดูขวาครับหนักจริงครับโอ้เตะแล้วถีบไม่ให้เข้าทำง่ายๆเลยครับ ครับจับได้แล้วตีด้วยซ้ายครับวุฒิเดชโดนกระชากเหวี่ยงทิ้งครับจากรุ่งอุบล
จังหวะก่อนจากก็หักได้งามๆครับทางด้านรุ่งอุบล แม่วุฒิเดชทำท่าจะปวดหัวครับเจอนักชกระดับเกจิแบบนี้
ครับรุ่งอุบลพยายามจะสลับแทงด้วยซ้ายครับแล้วตีเหน็บกัน ตีด้วยขวาจากทางด้านวุฒิเดชครับ
กรรมการยอดยิ่งสับมืออีกครั้งครับวุฒิเดชเดินหน้าลุยต่อ ใช้หมัดมาเติมครับแต่ยังไม่ค่อยแม่นยำอ่าครับตอนนี้กรรมการ เบรกเกมครับ
โอ้ชี้ให้วุฒิเดชเข้ามุมแล้วเตือนที่รุ่งอุบลเลยครับยิ้มเขินๆเลยครับถูกเตือน
รับทราบนโยบายครับถอยเกินงามก็ไม่ดีครับรุ่งอุบล สายมาอีกครั้งครับสายขึ้นมาจากวุฒิเดช
มาเลยครับถูกเตือนเนี่ยเหมือนไปจี้หัวใจครับ จี้ใจดำกันแบบนี้ก็เดินให้เลยครับทางด้านรุ่งอุบล
เอาละครับปลายยกครับเด้งเข้ามาครับรุ่งอุบลวุฒิเดชทิ้งด้วยขวาจับในรุ่งอุบลเสียบซ้าย
มาครับกระทุ้งเข้ามาโดนตี แยกครับแยก
เอาละครับดูว่ารุ่นน้องเดินชนแบบนี้จะหายใจทันหรือเปล่ารุ่งอุบลอ่ะครับบวกหมัดขวาเข้ามาดันทิ้งไปอีกครับกระชากทิ้งไป
โอ้ยพอถูกเตือนเนี่ยก็เร่งใหญ่เลยครับรุ่งอุบล ขยับมาอีกทีจับตั้งไว้ ได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ของทางนั้นโดนก่อนครับทางด้านวุฒิเดช รุ่งอุบลสลับหลอกแล้วแทงเอาเลยครับยังคืนด้วยหมัดได้
ครับปลายยกที่สองเอาหมดยกที่สองครับพักแป๊บเดียวครับ
TheChampion มวยไทย
หลังจากที่ถูกเตือนไปในปลายยก ที่สองนะครับรุ่งบนก็เปิดเกมบุกเข้าใส่นักชกรุ่นน้อง ก็โดยเฉพาะจังหวะหลักเหลี่ยมยังคงไว้ใจได้เสมอครับสำหรับทางด้านรุ่งอุบลสอซีทรูหรือว่ารุ่งอุบลอีมิเนนแอร์ครับ นี่ครับขวามาก่อน กาดตก นี่มีรับรองครับโอ้หลับได้ครับ ทางด้านวุฒิเดชก็พยายามจะเต็มที่เลยครับเจอกับไอดอลแบบนี้ครับดูครับฮุกขวาแล้วใส่ด้วยแข้งซ้ายต่อครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสามนาทีสุดท้ายว่านต่อครับ
นี่ครับเป็นสามนาทีที่มีค่าเหลือเกินครับดูว่าจะเล่นเกมแบบไหนครับวุฒิเดช ความหนุ่มความสดที่มีจะใช้ได้ทันการหรือเปล่าครับอ่าแล้วกระชากทิ้งได้เปิดเกมได้ดีครับยกนี้สำหรับวุฒิเดชและชกรุ่นน้องครับ
แล้วก็ตีด้วยขวาครับรุ่งอุบล เสียบ พยายามจะซัดเข้ามาอีกทีครับ ก็ขวางหน้ารุ่นพี่เอาไว้ก่อนเลยครับ
นี่ครับพยายามปัดหน้าครับจับในเด้งเข่าขวาเข้ามาจากวุฒิเดช ล้อไปล้อมาโอ้ยสุดท้ายโดนหักล้มไปครับทางด้านรุ่งอุบลครับเก๋าๆแบบนี้ยังโดนหักได้ครับ
ไปเสียท่าซะเองครับ มาแล้วครับซ้ายจากวุฒิเดช แล้วเบียดมาตีด้วยขวา ตีอีกทีเอาตีอีกดอก
อ้าวมาแล้วครับจังหวะเร่งจากวุฒิเดชลูกนี้รุ่งอุบลรับเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ
ต้องแจกบ้างแล้วครับ ไปยืนรับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเสียงกองเชียร์มุมแดงเริ่มดังขึ้นเอาแล้วเสียบด้วยซ้ายจากทางด้านวุฒิเดช
อ่าแล้วครับจังหวะเร่งขึ้นมาชุดใหญ่ๆของทางนักชกจากวุฒิเดชครับ เร่งเข้ามาทิ้งหมัดขวาแล้วเสียบขวาตาม
พยายามจะบีบหักหักเทจนได้แหละครับ
โอ้ยจังหวะสุดท้ายเอาจนได้ครับวุฒิเดช ลุงอุบลมองหน้าครับอ่าแล้วก็มาสู้กันต่อ
เอาละครับตีด้วยขวา ตีอีกที โอ้ชักจะแผ่วครับ
นี่แหละครับรับเยอะๆหายใจทันไหมครับทางด้านรุ่งอุบล โดนทางด้านวุฒิเดชตัดทิ้งไปอีกครั้งครับวุฒิเดชลูกนี้ได้เหมือนกันครับดับเครื่องชนแบบนี้ ลุกขึ้นมายิ้มแย่ๆทางด้านรุ่งอุบลครับ
ที่ยิ้มเนี่ยยิ้มแบบโกรธครับมาถึงก็ถีบใส่เลยครับทางด้านรุ่งอุบลเมื่อสักครู่นี้
วุฒิเดชก็โดนทีมงานกำชับบอกต้องเดินเท่านั้นครับอย่าไปยืนคุยกับเขาครับ
เอาละครับต้องตีครับทางด้านรุ่งอุบล แยกออกมา
เอาละครับถึงตอนนี้จะบอกว่าสถานการณ์นี่ คู่ขี้ใกล้เคียงครับ วุฒิเดชลงลำตัวแล้วจับในเข้ามา
เอ้าแม่กำลังจะมาจะมาเนี่ยไปพลาดถูกหักทิ้งคืนบ้างครับจากทางด้านรุ่งอุบล
นี่นะครับใช้ประสบการณ์มาช่วยครับทางด้านรุ่งอุบลเสียบซ้ายแล้วบังแข้งขวา
โอ้อาตีคืน แล้วตั้งเอาไว้เลยครับทางด้านวุฒิเดช
ยิงชกยิงคือวุฒิเดชต่อยขวามาจับในแล้วเสียบซ้ายเข้าไปเสียบแล้วขวางเอาไว้จากวุฒิเดชครับ
ดูครับแกสดจริงๆครับวุฒิเดช
นี่นะครับแห่สดจากไร่ครับถึงตอนนี้ก็ยังคึกคักวุฒิเดชซ้ายมาจากรุ่งอุบล พยายามสาดพยายามต้านสุดชีวิตเหมือนกันครับ
นะครับจับบนแทง โอ้โห มาเฉิดฉายเอาในวินาทีสำคัญซะด้วยครับทางด้านเจ้าวุฒิเดช
นี่ครับช่วงท้ายยกที่สามครับวุฒิเดชจับในมาเด้งกับขวาเข้าไปเอาละครับมีขวามีเหน็บซ้ายก่อนจากอีก
อ่าละครับ เกาะได้แล้วตีซ้ายแทงขวาตั้งกำแพงถูกเกี่ยวแล้วตัดตัดไม่ลงเติมด้วยแข้งซะเลยครับทางด้านวุฒิเดชเอาละครับแม่ลูกบอลฉากเข้ามาถูกจิ้มตัดเข้าไปอีกทีแล้วครบสามยกครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับคู่ค้ำของรายการครับวุฒิเดชอู่นิคมน่านท่าวังผาครับ จากจังหวัดเชียงใหม่ครับดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกกับรุ่งอุบลสอซีทรูครับหรือว่ารุ่งอุบลอิมิเนนต์แอร์นักชกจากอุบลราชธานีครับ โอ้โหแลกกันได้อย่างสนุกนะท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะหลักเหลี่ยมที่พยายามจะงัดออกมา ดูจังหวะนี้ครับแลกครับวงในเอาละครับมันจริงๆครับท่านผู้ชมไปฟังคำตัดสินกันเลยครับ
เอาละครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่า It's time for Fighter Prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw Summer is a draw, ladies and gentlemen.